สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มประชุมนะครับ ก็จะเป็น Morning Call นะครับของวันที่ 13 ธันวาคมนะครับ 2564 ก็เช่นเคยเป็นการสรุปภาพของตลาดนะครับ แล้วก็วางกลยุทธ์การลงทุนในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ เราก็เดินทางมาถึงช่วงกลางเดือนนะครับถือว่าเป็นกลางเดือนที่ถือว่าเหลือแค่ประมาณ 2 สัปดาห์ในการเทรดละ โดยสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีความสำคัญมากๆสัปดาห์หนึ่งนะครับ เพราะว่าจะเป็นอีเวนต์ใหญ่ครั้งสุดท้ายของปีนะครับ พอจบในรอบอีเวนต์ในรอบนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีอะไรไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเข้าสู่เทศกาลในการพักผ่อนกันแล้วนะครับ ทีนี้กรอบดัชนีที่เรามีการมองในตลาดในสัปดาห์นี้ของเซ็ตนะครับ ก็คงมองไว้ที่ประมาณ 1,610 ถึง 1,640 จุดครับ ลองตั้งข้อสังเกตนะครับว่าภาพของตลาดที่เรามองเนี่ย เราก็นั่งมองตัว downside ด้านล่างเนี่ยดูน้อยกว่า upside ที่เรามองนะครับ โดยการประชุมนะครับเฟดที่จะมีการพูดคุยกันเนี่ยในช่วงกลางสัปดาห์ของสัปดาห์นี้นะครับ ก็ถือว่ามีความสำคัญและจะเป็นตัวกำหนดนะครับ ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีการปรับนโยบายทางการเงินของเขายังไงบ้างนะครับ จะมีการทำ QE tapering หรือว่าลดการซื้อวงเงินพันธบัตรเนี่ยในกี่ครั้งนะครับ การขึ้นดอกเบี้ยจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับ มันก็มีหลาย ๆ ฝ่ายมีการคาดการณ์นะครับว่าเฟดในรอบนี้ก็น่าจะมีการพูดถึงการลด QE อะไรบางอย่าง แต่ถ้าเกิดว่ามันจบเร็วเนี่ยยกตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าจบประมาณสักเดือนมีนาคมเนี่ยแปลว่าช่วงเดือนตั้งแต่มกราคมกุมภาเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการทำ double tapering นะครับ ที่เราเคยพูดไปแล้วในสัปดาห์ก่อน ในกรณีที่มันมีการทำ QE จบเร็วเนี่ยก็อาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายประมาณสัก 3 ครั้งในปีหน้านะครับ แต่ว่าใน 3 ครั้งเนี่ยที่นักลงทุนในตลาดมีการคาดการณ์กันเนี่ยก็อาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่ช่วงเดือน 5 นะครับ เดือน 5 เดือน 9 แล้วก็เดือน 12 นะครับ ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ต้องมาคอยมอนิเตอร์นะครับ ว่าในการขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยมันจะส่งผลต่อตลาดหุ้นเท่าไหร่ แต่ว่าเท่าที่เราดูสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตเนี่ยปกตินะครับ เวลาก่อนที่เฟดจะมีการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยครั้งที่จะมีผลต่อตลาดมากที่สุดเนี่ยคือครั้งแรกนะครับ ฉะนั้นคนจะไปรอฟังนะครับว่าเขาจะขึ้นครั้งแรกเมื่อไหร่ ถ้าเกิดว่าขึ้นครั้งแรกเร็วหน่อยนึงเนี่ยตลาดก็จะมีการ correction เร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าในครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่3เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากแล้วนักลงทุนอาจจะซื้อสวนขึ้นไปด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้พอผ่านตัวอีเวนต์ของเฟดในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยก็จะมีประชุมของธนาคารกลางของทางฝั่งยุโรป ECB ต่อไปเลยนะครับ ก็วันถัดมาเลย แล้วก็วันศุกร์รู้สึกจะเป็นการประชุมของทางฝั่งธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าสัปดาห์นี้ก็นักลงทุนหลายคนเนี่ยที่มีการขายทำกำไรหรือว่าการลด position การถือหุ้นไว้ก่อนก็เป็นการลดความเสี่ยงในการประชุมแบบนี้ไปนะครับ แต่ทีนี้กลับมามองที่ตลาดหุ้นไทยถามว่าไม่ว่าเฟดจะขึ้น หรือว่าจะลด QE อย่างไรเนี่ยถามว่าผลกระทบที่ย้อนกลับมาหาตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันจะมากหรือเปล่าเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ได้มากโดยตรงนะครับอาจจะไม่ได้กระทบต่อกำไรของตลาดของเราโดยตรงแต่สิ่งที่คนเคยคาดหวังคือเรื่องของ flow นะครับ flow ที่อาจจะไหลเข้ามาสู่ตลาดเอเชียเนี่ยในส่วนนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้ามีการทำ QE หรือว่าทำ tapering ลงไปค่อนข้างเร็วแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยเร็วเนี่ยในแง่ของ flow หรือว่าเม็ดเงินที่จะไหลเข้ามาสู่ตลาดเอเชียเนี่ยก็ต้องยอมรับไปนะครับว่าอาจจะมีการสะดุดหรือว่าหายไปชั่วคราวนะครับ ในส่วนของสถานการณ์โควิด Omicron นะครับที่คน รออยู่ในตอนนี้ส่วนใหญ่เท่าที่ฟังจากข่าวทั้งสื่อต่างประเทศนะครับแล้วก็ข่าวในประเทศเนี่ย ยังถือว่าโอเคนะครับอย่าง Omicron ในต่างประเทศเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการรายงานนะครับว่าการระบาดมันกระจายไปมากมายขนาดนั้นนะครับแล้วก็อีกข่าวดีหนึ่งที่ต้องมาตีความในเชิงบวกเนี่ยก็คือว่า ความแตกต่างของตัว Omicron เนี่ยครับที่เกิดขึ้นในรอบนี้เทียบกับตัวเดลต้าเนี่ยก็พบว่าความร้ายแรงของโรคเนี่ยมันไม่ได้มากเท่ากับตัวเดลต้านะครับแล้วก็ ในเรื่องของอายุของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยเนี่ยก็ไม่ได้มีผลที่จะกระทบต่อร่างกายในที่มากยิ่งขึ้นไปนะครับหมายความว่าความร้ายแรงของโรคเนี่ยมันก็ดูไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับอีกขาหนึ่งเนี่ยขาของคนที่พัฒนาวัคซีนเนี่ยก็กำลังที่จะพยายามทำในตรงนี้อยู่นะครับซึ่งเขาคาดว่าเนี่ยน่าจะมีการ roll out วัคซีนที่เป็นสูตรใหม่ออกมาได้เนี่ยประมาณสักไตรมาสหนึ่งของปีหน้านะครับ เท่าที่ฟังดูเนี่ยมันก็ฟังดูเหมือนว่าตลาดไม่ได้กลัวตัว Omicron มากขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาเรื่องของ Omicron นะครับต่างประเทศกับเรื่องของเฟดที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์นี้มารวมกันเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ยเราก็เลยมองว่าความเป็นไปได้ที่ตลาดหุ้นจะขึ้นต่อเนี่ยก็ดูมีน้ำหนักมากกว่าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ประมาทนะครับก็ค่อยๆเล่นกันไปส่วน Omicron ในประเทศเนี่ยก็ยังเห็นนะครับว่ายังไม่ได้มีการรายงานตัวเลขที่เป็น Omicron ตัวนี้เข้ามาฉะนั้นเนี่ยถือว่าสถานการณ์โดยรวมเนี่ยเราก็ยังควบคุมได้ดีอยู่นะครับส่วนในเรื่องของการประชุมครม.ของเราในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็คงคนเนี่ยคงจับตามองนะครับว่าจะมีการพูดถึงหรือว่ากล่าวถึงเกี่ยวกับมาตรการที่เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่ารวมไปถึงมาตรการที่เกี่ยวข้องกับ EV ด้วยนะครับเพราะว่างานมอเตอร์โชว์ที่จบไปแล้วเนี่ยทางรัฐบาลก็ยังไม่ได้มีการออกมาพูดนะครับว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยคนที่ซื้อรถ EV ไปแล้วเนี่ย จะสามารถนำ เงินในการซื้อเนี่ยมาลดหย่อนภาษีอะไรยังไงยังไม่เห็นนโยบายตรงนั้น ซึ่งถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยมีการพูดออกมาเนี่ยก็จะถือว่าเป็นข่าวดีข่าวใหม่ครับ ส่วนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับตัว EV เนี่ยก็คงเป็นตัว EA นะครับที่เห็นเรามีข่าวในช่วงวันหยุด สุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นะครับทั้งในเรื่องของข่าวที่เขามีการเปิดตัวโรงงานผลิตแบตเตอรี่อย่างเป็นทางการ1กิกะวัตต์นะครับ1กิกะวัตต์เฮาส์ก็ถือว่าเป็นแหล่งการผลิตแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดที่หนึ่งในโซนเอเชียนะครับแล้วก็ในวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเรื่องของข่าวที่ รัฐมนตรีท่านหนึ่งนะครับมีการพูดถึง การที่เขาเนี่ยอยากจะเปลี่ยนรถขสมกเป็นรถเมล์ไฟฟ้าด้วย ฉะนั้นเนี่ย มันก็มองว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่คนเนี่ยยังสนใจแล้วก็ยังเล่นอยู่นะครับ ทีนี้ภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพที่ฉาย ในตัวของ bond yield แล้วก็ตัวเงินเฟ้อนะครับที่เกิดขึ้น ถือว่าตัวเงินเฟ้อ ของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็ มีความเป็นไปได้นะครับ ว่าเขาจะใช้นโยบายในการทำ tapering แล้วก็อาจจะใช้นโยบายทางการเงินเนี่ยมาเข้ามาจัดการนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเฟดก็เคยมีบทเรียนนะครับในปีก่อนทั้งปี 1974 ปี 1980 ที่เขาเคย มีการขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่านะครับในช่วงเวลาที่แบบ เงินเฟ้อมันสูง แต่ว่าการจ้างงานเนี่ยมันยังต่ำอยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราผ่านบทเรียนอย่างนั้นมาแล้วเนี่ยเราคาดว่าการที่เขาจะใช้นโยบายทางการเงินในครั้งนี้ในรอบนี้เนี่ย อาจจะเป็นการใช้แบบค่อยๆทำค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ก็ค่อยๆประเมินสถานการณ์กันเป็นช่วงๆคงไม่ได้ทำอะไรที่รุนแรงจนถึงขั้นที่ว่ามันส่งผลกระทบในเชิงลบต่อตลาดมากขนาดนั้นนะครับ โอเค อีกภาพหนึ่งนะครับที่คงต้องพูดถึงในสัปดาห์นี้ก็คงเป็นเรื่องของการประกาศหุ้นที่มีการจะปรับ เข้าแล้วก็ออกในตัวของตัวเซ็ต50แล้วก็ตัวเซ็ต100ของเรานะครับ จริงๆเนี่ยมันก็จะมีประเด็นที่ว่าตอนจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์ก็ยังไม่ได้มีการประกาศ เกณฑ์นะครับในการคัดเลือกตัวหุ้นทั้งเซ็ต50แล้วก็ตัวเซ็ต100นะครับ ฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าตัวที่ คนประเมินว่าอาจจะออกไปเนี่ยอย่าง STA กับตัว Delta เนี่ยถ้าเกิดว่าตลาดไม่ได้ใช้เกณฑ์ cash balance เข้ามาคุมหมายความว่าตัวใหม่ที่อาจจะเข้ามาเนี่ยก็อาจจะแห้วไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีการปรับเกณฑ์ตามที่ทุกคนคาดไว้จริงๆเนี่ยก็แปลว่าตัวติดล้อกับตัวบ้านปูเนี่ยมีโอกาสจะเข้ามานะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับทางเซ็ต100เนี่ยที่จะมีหลาย ๆ ตัวที่น่าสนใจนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยอย่างพวกแสนสิริตัวสักนะครับ ตัว Kerry EPG อะไรพวกนี้หรือว่า ASK นะครับที่มีโอกาสจะติด โผเข้าไปนะครับ แต่ว่าตัวออกเนี่ยยังต้องดูนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยทางตลาดจะประกาศหรือเปล่า แล้วก็จะมีวันศุกร์เช่นเดียวกันนะจะมีการ rebalance ของตัว FTSE นะครับ แต่ว่าในการ rebalance ในรอบนี้ไม่ใช่การ rebalance แบบในรอบใหญ่นะครับ เป็นการ rebalance ที่เป็น ดูเฉพาะหุ้นในตลาดของไทยเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นผลถ้าเกิดว่าใครอาจจะเก็งเนี่ยอาจจะเก็งกำไรหุ้นที่เข้า FTSE เนี่ยได้น้อยกว่าในรอบปกตินะครับ ก่อนที่จะไปถึงตัวภาพของกลยุทธ์แล้วก็ตัวพอร์ตนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู ในตัวของตัวบทวิเคราะห์นะครับ ที่ทางฝั่ง Fundamental เนี่ยมีการออกมาแล้วก็พูดถึง Stock Comment ด้วยนะครับ ในส่วนของตัว New Flash หรือว่า Stock Comment เนี่ยครับที่พูดถึงในวันนี้ก็จะมีตัว SCGP VM แล้วก็ตัว VEC นะครับ สังเกตนะครับว่าตัว New Flash ทั้ง 3 ตัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกมาในโทนบวกทั้งหมดเลยนะครับ ตัว SCGP เนี่ยก็จะเป็นพูดถึงดีลในการซื้อตัว Delta Lab ครับที่เข้าไปซื้อสำเร็จแล้วนะครับ ส่วน BEM หรือว่าตัวจริงๆอาจจะมี BTS ด้วยเนี่ยมันก็เห็นว่าตัวเลขผู้ใช้บริการ รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยหรือว่าผู้ใช้บริการทางด่วนเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันก็ค่อยๆเร่งตัวขึ้นมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ ค่อนข้างเป็นไปตามคาดอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครเดินทางบนท้องถนน หรือว่าในรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าผู้คนก็เริ่มกลับมาในระดับที่ ผมใช้คำว่าใกล้เคียงกับปกติแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยในแง่ของผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยมันก็ดูดีขึ้นพอควรนะครับ เช่นเดียวกันนะครับทางฝั่งโฆษณาเนี่ยหุ้น BEC เนี่ยก็พบว่า รายได้ทางฝั่งโฆษณาของเขาเนี่ยก็ดูค่อนข้างดีนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวประมาณการกำไรที่นักวิเคราะห์เรามีการประเมินในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยก็ ดูแบบมันจะโต Q on Q หรือว่าโตมากกว่าไตรมาส 3 นะครับโดยการเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วก็มีการขยายตัวธุรกิจใหม่ด้วย ส่วนบทวิเคราะห์ที่เป็น Fundamental วันนี้นะครับจะมีที่เราเน้นเนี่ยจะมี 3 ตัวนะครับจะมีตัวที่เป็นบวก 2 ตัวก็คือตัว RT แล้วก็ตัว Sun นะครับส่วนตัวที่เป็นลบเนี่ยจะเป็นตัว Port นะครับสำหรับตัว RT เนี่ยก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มรับเหมาตัวเล็กนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นิดนึงนะครับ โอเค สำหรับตัว RT เนี่ยที่คงต้องพูดถึงนะเพราะว่าเรามีการปรับราคาเป้าหมายขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยประมาณ2บาท10สตางค์นะครับขึ้นมาเป็น2บาท50สตางค์นะครับโดยเราไม่ได้มีการปรับ เพิ่มตัว EPS หรือว่าตัวกำไรของทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าขึ้นนะครับแต่ว่าประเด็นที่เราปรับ เพิ่มตัว multiple หรือว่าตัว PE ที่ใช้ในการประเมินเนี่ยก็เพราะว่าเรามองว่าตัว PE ของตัวหุ้น RT เนี่ยก็ถือว่าเทรด discount หรือว่าเทรดค่อนข้างต่ำกว่ากลุ่มนะครับในขณะที่ถ้าเกิดมองข้ามไปยังปีหน้าเนี่ยมันก็ดูพอจะมีงานใหม่ๆที่เขามีโอกาสจะเข้าไปประมูลแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะได้ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการ re-rate หรือว่าปรับเพิ่มตัวคูณนะครับของ PE ขึ้นมาแล้วก็ปรับราคาเป้าหมายของปี 2022 เนี่ยขึ้นมาที่2บาท50สตางค์นะครับยังไงกลุ่มรับเหมาเนี่ยลองมอนิเตอร์ดูนะครับหุ้นหลายๆตัวที่ราคายังไม่ขึ้นเนี่ยตรงนี้ผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจในการช้อปปิ้งนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวถัดไปเลยนะครับตัวถัดไปเนี่ยที่เป็นการมองในเชิงบวกเช่นกันนะครับก็จะเป็นตัวซันหรือว่าตัวซันสวีทนะครับที่ทำข้าวโพดหวานนี่แหละ คือมันจะมี2ขานะครับที่อยากให้มองแล้วให้เห็นภาพตามไปเลยภาพที่1คือ ถ้าเราเห็นการเปิดเมืองเนี่ยแปลว่าตัวสินค้าของกลุ่มซันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมันหวานข้าวโพดหวานนะครับที่เขามีการขายในตัว 7-Eleven เนี่ยแปลว่ายอดขายที่จะเกิดขึ้นหลังจากการเปิดเมืองเนี่ยมันต้องฟื้นตัวขึ้นแน่ๆนะครับนี่คือประเด็นที่1ประเด็นที่2คือเรื่องของใบอนุญาตของตัวกัญชงนะครับที่เขาได้มาเนี่ยก็ เขาก็มีการที่จะไปก่อสร้างนะครับเป็นฟาร์มของเขาที่ทางฝั่งภาคเหนือนะครับก็คาดว่าน่าจะเสร็จประมาณสักเดือนมกราคมเดี๋ยวยังไงประมาณสัก ประมาณปลายปลายไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีเริ่มมีผลผลิตหรือว่ามีการรายงานดูนะครับว่าผลผลิต ในขอบแรกของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโดยรวมเนี่ยก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีนะครับ ตัวนี้ก็มองเป็นเชิงบวกเช่นกันแต่ว่ามีตัวหนึ่งนะครับที่เรามองเป็นเชิงลบคือตัวพอร์ตนะครับหรือว่าตัวสหไทยนะครับที่คน หลายคนเนี่ยก็เคยเล่นกันมาก่อนหน้านี้นะครับ ตัวพอร์ตเนี่ยประเด็นที่เรามีความกังวลเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยคือเรื่องของปัญหาการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ถือว่าตรงนี้ก็ยังพบอยู่นะครับ แล้วก็ พบว่าโควิด -19 เนี่ยที่กลับมารอบใหม่เนี่ยก็อาจจะกระทบนะครับทำให้การฟื้นตัว ของในแง่ของการขนส่งตรงนี้มันก็อาจจะมีผลกระทบบ้างนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็เลยมีการปรับ ราคาเป้าหมายลงนะครับสำหรับตัวพอร์ตจาก 3 บาทที่เราเคยมองเดิมนะครับเหลือประมาณ 2.60 บาทก็ถือว่าใกล้เคียงกับราคาตลาดตรงนี้นะครับ ก็ให้มองตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ในแง่ของพื้นฐาน ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยที่เราดูนะครับ ก็ไม่ได้มีประเด็นเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อในภาพที่เป็นกลยุทธ์เลยนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ใน part ที่เป็นกลยุทธ์นะครับ ถามว่าจากภาพตลาดที่เรามีการสรุปมาทั้งเรื่องของเฟด ทั้งเรื่องของโควิดนะครับ ทั้งเรื่องของครม.ไทย แล้วก็เรื่องของ Omicron เนี่ย เรามีการวางหุ้นเนี่ยยังไงในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนขายตัว IRPC นะครับ ตัว WICE แล้วก็ตัว Thai Union นะครับออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มตัว Com7 แล้วก็ตัว XPG เนี่ยเข้ามาใหม่นะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็ยังประเมินนะครับว่าโควิด ทั้งโควิดแล้วก็ทั้ง FOMC เนี่ยน่าจะจบออกมาสวยนะครับ แต่ว่าในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยที่คนอาจจะยังเห็นความไม่ชัดเจนบางอย่างอยู่เนี่ย อาจจะเป็นจังหวะที่ตลาด sideway ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นจังหวะที่หลายๆคนเนี่ย มีโอกาสจะใช้ในการเก็บหุ้นได้นะครับ ผมว่าหุ้นกลุ่มที่เราอาจจะไม่ได้เชียร์ในวันนี้ แต่เราเคยใส่ไว้ในพอร์ตไปแล้วเนี่ยคือกลุ่มธนาคารครับ กลุ่มธนาคารเนี่ย อาจจะเป็นหุ้นที่อยู่นอกสายตาของหลายๆคนนะครับ แต่ว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิด สถานการณ์เศรษฐกิจมันดีขึ้น รวมไปถึงหุ้นบางตัวที่เขามีปัจจัยเฉพาะตัวทั้งการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง transform องค์กรเนี่ย โดยเฉพาะตัว KTB เนี่ยที่ถือว่าเราชอบที่สุดในตอนนี้ตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะขององค์กรขนาดใหญ่ ที่มีเงินมหาศาลนะครับ มีเลขบัญชี มีชื่อผู้คนมากมาย มีฐานข้อมูลเยอะแยะเนี่ย วันหนึ่งเขาลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ที่เป็น digital platform นะครับที่ไม่เคยมีมาก่อนนะหมายความว่าธนาคารแบบนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะเกิดรายได้แหล่งใหม่เข้ามานะครับ ก็อาจจะเป็นเป้าหมายที่นักวิเคราะห์ในอนาคตเนี่ยอาจจะปรับ target price หรือว่าราคาเป้าหมายเนี่ยขึ้นไปได้นะครับ ก็ให้เล็งตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็หุ้นที่ราคาลงมาลึกๆเนี่ยที่โดนขายมาหนักๆนะครับ ยกตัวอย่างคือตัว SCC โอสถสภา หรือว่าตัว East Water เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ อีกหลายๆตัวเลยแหละที่คนเนี่ยจะกลับมาซื้อ ถ้าลองเปรียบเทียบกับสัปดาห์ก่อนนะอย่างหุ้นเถ้าแก่น้อยที่เราเคยแนะนำนะครับ ก็ จะเป็นหุ้นที่อยู่ในโซนหุ้นราคาล่างๆนะครับ แปลว่าถ้าเกิดคนมองตลาดดีขึ้นเนี่ยหุ้นที่โดนทิ้งมาเยอะๆเนี่ยอย่างปูนใหญ่โอสถสภาหรือว่าคาราบาวเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่คนเนี่ยกลับมาเก็บกลับไปได้เช่นกันนะครับ ส่วนหุ้นที่เราชอบในสัปดาห์นี้นะครับที่ลุ้นแบบชัวร์ๆคือลุ้นมาตรการกระตุ้นก็คือเป็นพวก Com7 CRC นะครับ ในส่วนของตัว top pick ที่เราเลือกวันนี้ก็คงเป็นตัว Com7 นั่นแหละครับ เพราะว่าตัวแรงซื้อที่เราเห็นคนมีการเข้ามาจับจ่ายใช้สอยสินค้าที่เป็นกลุ่ม IT เนี่ย ก็ยังทำได้ดีนะครับ แล้วก็ตัว กำไรที่นักวิเคราะห์มีการประเมินตั้งแต่บรรทัดกลางๆเลยคือบรรทัดอัตรากำไรขั้นต้นนะครับ ที่เราตั้งข้อสังเกตมาตั้งแต่ช่วงไตรมาส 3 แล้วก็ไตรมาส 4 ที่กำลังจะถึงเนี่ยของตัว Com7 เนี่ยถือว่าเขาทำได้ดีขึ้นนะครับ ถามว่าทำไมถึงทำได้ดีขึ้น เพราะว่าเขามีการปรับสินค้านะครับ ก็คือพยายามเพิ่มตัวแบรนด์ที่เป็น Android เนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอาตามแบบ season ปกติเลยเนี่ย โดยปกติเนี่ยในช่วงไตรมาส 4 แล้วก็ไตรมาส 1เนี่ยมันจะเป็นไตรมาสที่เขาสามารถขายสินค้าที่เป็นสินค้าใหม่ของ iPhone เนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ กำไรเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ทั้งภาพ year on year ในปี 21 แล้วก็ 22 เนี่ยก็โตค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างปีนี้โตเยอะปีโต 65% ส่วนปีหน้าเนี่ยก็โตประมาณเกือบๆ 20% นะครับ เราก็เลยมองว่าตัวนี้ก็ ค่อนข้างสบายใจในการซื้ออยู่ เพราะว่ามันค่อนข้างชัวร์ในธีมของเขาที่ชัดเจนนะครับ ราคาเป้าหมายที่เรามองในเชิงกลยุทธ์เนี่ยก็อยู่ที่ 82 บาทต่อหุ้นนะครับ ส่วน หุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราใส่เข้ามาในพอร์ต แล้วก็ถือว่าเป็นตัวไฮไลท์นะครับ แล้วก็อยากให้คนจับตามองตัวนี้คือตัว XPG นะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นบริษัทที่ทำเหมือนทำ FA หรือว่า พาใครสักคนหนึ่งสมมติว่าบริษัท A เนี่ยอยากจะทำ ICO อยากจะเอา ICO หรือว่าทำเหรียญคริปโตทำเหรียญโทเค็นเข้าตลาดเนี่ยต้องเดินมาหาคนนี้นะครับ เดินมาหา XPG ยกตัวอย่างก็จะมี Siri Token นะที่มีการออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เขาได้กำไรจากดีลนี้ประมาณ111 ล้านบาทนะครับ เท่าที่ผมพูดคุยกับทางบริษัทของเขาเนี่ยล่าสุดเนี่ยเหมือนเขาจะมีดีลที่เขากำลังเจรจาอยู่กำลังคุยอยู่ แต่ว่าทำไปแล้วประมาณหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ประกาศต่อตลาดนะครับ ยังไงเนี่ยรอดู ถ้ามีการประกาศดีลใหม่เนี่ยผมว่าราคาของหุ้นตัวนี้ก็น่าจะตอบรับในเชิงบวกได้นะครับ โดยสรุปนะครับก็มองตลาดดีนะครับ ก็มองวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยเป็นโอกาสในการซื้อหุ้นนะครับ แล้วก็วัน พฤหัสศุกร์เนี่ยจะเป็นวันที่ตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะแรลลี่ขึ้นไปต่อได้นะครับ ก็ขอฝากหุ้นใหม่คือ Com7 แล้วก็ตัว XPG นะครับ ผมขอส่งต่อให้ทางเทคนิคเป็นการปิดท้ายเลยครับ
มาปิดท้ายในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะในภาพของเซตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถือว่าเป็น สัปดาห์ของการฟื้นตัวซึ่งเราเห็นได้ด้วยรูปแบบของกราฟแท่งเทียนเนี่ยอันนี้ภาพนี้เป็นภาพ week นะคะยกตัวได้ค่อนข้างดีแต่อย่างไรก็ตาม ในภาพของระดับวันที่เราเห็นเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยยังคงติดโซนแถวเส้นบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย25 กับเส้น 75 ถือว่าเป็นเส้นที่ถูกกด 2 เส้นรวมตัวกันค่อนข้างแข็งอยู่พอสมควร ดังนั้นในภาพของระยะสั้นเนี่ยมันมีโอกาสของการที่จะชะลอตัวลงได้ แต่รูปแบบของการชะลอตัวตรงนี้เรามองโซนที่สำคัญแถวโซนบริเวณ 1607 นะคะตรงโซนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมีอีกหนึ่งจุดคือแถวบริเวณ 1611 ซึ่งเป็นโซน 50% ของรอบที่มีการพักตัวลงมาในรอบล่าสุดจาก 1658 ถึง 1653 แบ่งครึ่งหนึ่งก็ตรงบริเวณ 1611 ตรงโซนนี้แหละ ดังนั้นภาพวันนี้สิ่งที่เรามองคือเป็นลักษณะ sideway ออกข้างที่ไม่หลุดโซนแถวบริเวณ 1611 หรือ 1612 ตรงโซนนี้ แต่ถ้าหากหลุดมาก็จะเป็นลักษณะของ sideway down นิดหนึ่งนะคะในภาพของระยะสั้น อย่างแน่นอนกรอบบนเนี่ยเรามองโซนแถวบริเวณ 1624 ที่ถูกกดตรงโซนนี้นะคะ แล้วก็แถวบริเวณ 1628 เรายังไม่ได้ให้แนวต้านค่อนข้างไกลมากนัก อาจจะต้องดูในภาพของระยะสั้นก่อน น่าจะเป็นลักษณะการชะลอตัวลงได้ อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของหุ้นในดวงใจตัวแรกค่ะ วันนี้เราเลือกตัวเฮงนะคะ ก็ถ้าหากเรามาดูในภาพนี้จริงๆสำหรับหุ้นตัวนี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นการแกว่งตัวค่อนข้างแคบมาก ในรูปแบบคล้ายๆกับโดจิเล็กๆ อาจจะมีเนื้อไส้นิดหน่อย แต่ถ้าหากเรามาดูในภาพ day เนี่ยการแกว่งตัวของเขาเนี่ยลักษณะการ sideway ดังกล่าวตรงนี้มันทำให้เรามีโอกาสหรือแอบลุ้นของการที่จะฝ่าขึ้นไปด้านบนมากกว่าข้างล่างนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าตัวนี้เรามองแนวต้านระดับวันเนี่ยมองแถวโซนบริเวณ5.15 บาทถึง5.20 บาทก่อนในภาพสั้นๆ แต่ถ้าหากฝ่าตรงโซนนี้ได้เนี่ยก็คือเชื่อว่าน่าจะเห็นแถวโซนบริเวณใกล้ๆตรงบริเวณยอดเดิมก่อนแถวบริเวณ5.40 บาทหรือ5.45 บาทตรงโซนนี้นะคะส่วนจุดรับก็มองแถวประมาณ4.94 บาทถึง5บาทถือว่าแนวรับกรอบค่อนข้างแคบ จุดคัดก็คือตรงบริเวณ4.80 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในตัวที่ 2 ค่ะ เป็นหุ้น B นะคะ หุ้นโลจิสติกนิดหนึ่งก็เป็นหุ้นที่ ถือว่าถ้าดูในรูปแบบของ pattern เนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ถ้าหากเรามาดูในภาพ week จะเห็นค่อนข้างชัดว่ารูปแบบหรือ pattern ของการขึ้นของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นวงจร แล้วก็มีการพักตัวที่ค่อนข้างชัดเจน ซึ่งเราจะเห็นว่ารอบล่าสุดตรงนี้พักแล้วก็มีลักษณะการเบรกของกรอบการพักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีรูปแบบของการยก high ยก low แล้วก็ช้อนตัวได้ค่อนข้างสวยในภาพระดับ week แต่ถ้าหากเรามาดูในภาพระดับวันเนี่ยเราจะเห็นว่าการแกว่งตัวเขาที่เป็นจุดพักตัวที่เป็น sideway ดังกล่าวตรงโซนเนี้ยมีกรอบการแกว่งเนี่ยตั้งแต่เดือนกันยาที่ผ่านมา ดังนั้นเราเชื่อว่าระยะเวลาที่เขาพักตรงนี้น่าจะพอสมควรแล้ว ซึ่งจะมีโอกาสของการที่จะปรับตัวขึ้นไปด้านบนได้ประกอบกับเกิดสัญญาณ บ่งบอกแนวโน้มที่ค่อนข้างจะเป็นบวกจากสัญญาณตัว MACD ตรงนี้เพิ่งตัดยืนเหนือศูนย์แท่งแรกด้วย ดังนั้นก็เชื่อว่าน่าจะมีระยะของการที่จะไปต่อได้ ซึ่งเป้าหมายการขึ้นวันนี้สั้นๆ มองแถวบริเวณ 98 ถึง 1 บาท 2 ตังค์ตรงโซนนี้ก่อนในภาพสั้น ฝ่าได้เปิดระยะไปที่ 1 บาท 9 ตังค์ถึงบาท 15 นะคะสำหรับตัวนี้แต่อย่างไรก็ตามเชื่อว่าตัวนี้มีโอกาสขึ้นไปทำ high ใหม่ได้เช่นกัน ส่วนจุดรับมองแถวบริเวณ 92 สตางค์ถึง 94 สตางค์จุดขาดคือ 90 สตางค์นะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว cash balance นะคะสำหรับตัว cash balance ที่ติดในสัปดาห์นี้ค่อนข้างเยอะนิดนึง เรามาดูตัวแรกก่อนนะคะคือตัว BWG แล้วก็ชทวี HL แล้วก็ SM SAAM ทั้งว1ว2เลยสำหรับตัวพวกนี้ติด 6 สัปดาห์นะคะ ส่วนตัว J J ว1อันนี้เป็นลักษณะการติดในรูปแบบของ Trading Alert ติดแค่ 3 สัปดาห์ค่ะ ถึงแค่วันที่ 30 ธันวาเท่านั้น แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือตัว K ตรงนี้ติดในระดับ 2 นะคะ ติด ในลักษณะการขยายระยะเวลา ซึ่งเขาจะต้องหลุด cash เมื่อวันที่ 9 แล้วนะคะ แต่ว่าก็ถูกขยายมาถึงวันที่ 30 ธันวาเช่นกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งติด 6 สัปดาห์นะคะ ตัว AJA กับ AJA ว3อันนี้ติดในระดับ 3 นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นCMO นะคะ ติดในระดับ 3 เช่นกัน อันนี้เป็นการถูกขยายระยะเวลาติดถึงแค่ 30 ธันวานะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้ที่จะเทรดในบัญชี Cash Balance เป็นสัปดาห์สุดท้ายก็จะมีตัว NBC อยู่ในระดับ 3 นะคะ แล้วก็อันนี้ติดถึงแค่วันที่ 13 ก็คือวันนี้นะคะ แล้วก็ตัว Big ติดถึงพรุ่งนี้ แล้วก็ตัว ACC ถึงวันที่ 15 นะคะ แล้วก็ Glory แล้วก็ Heng SVT อันนี้ติดถึงวันที่ 17 นะคะสำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอปิดประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ